Yeah. C9 เว้ย C9 C9 Bad bitch. For the poor man, bad bitch. Yeah. Shut up. คือว่าพวกกูไม่พร้อมอะ ไม่พร้อมแพ้ กูออกข้างนอกเลย get rid อะมึงถอยไปก่อนเลยน้องกูเห็นหน้ามึงแล้ว fake shit Money on bank สาวๆยังบอกว่า bad shit และชื่อข้างหลังกูC9สาวๆยังเข้ามาซัด dick อะวันกูกองเชยและเพื่อนกูมาดาวโตกันจะต่อให้ใหญ่แค่ไหนเชื่อพวกกูก็ซัดหมดและ every time หรือ all day มึงเดินเข้ามาให้กูกดและชื่อข้างหลังกูC9มึงจำเอาไว้ว่ารับจบกูไม่เอ่ยถึงแก๊งไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกูหรือเปล่าเพราะโดนกูเล่นจริงๆจังๆหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าเสียงใกล้ยันอวกาศแต่ไปไกลแบบทั่วโลกกำลังใจผู้สัตว์ประหลาดกูส่งมึงกลับไปโยมโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค
มึงจะตามกูทันได้ไงความเร็วกูเหนือซะยิ่งกว่าเจ็ตในตอนที่กูฝึกฝนตัวเองแต่ว่าพวกมึงยังเอาแต่เซ็กกูเลือกจะพูดทุกอย่างให้มันเป็นจริงให้มากกว่าเท็จและกูอยู่เหนือเอามึงทุกอย่างไอสัตว์ไม่เชื่อมึงลองมาเช็ค
งั้นมึงช่วยดูตัวเองเทียกูเห็นยัง low class แต่มึงบอกกู wannabe แต่แก๊งกูติดชาร์จก็เมียมึงชอบกูอ่ะอุ้ยตายกูติดร้ายขอโทษจริงๆนะเว้ยที่เมียมึงติดชาร์จ
ไม่ต้องไปถามว่าสดที่ไหนเชื่อตอนนี้ก็ดูเอาแต่ว่าพวกมึงกระจอกไอ้สัตว์อันนี้คงไม่ต้องเดาจำต้องบอกกูไม่หล่อแต่สาวทำมึงยังให้กูเอาแล้วถ้วยรางวัลกู gold chain กูไม่เคยเปลี่ยนเป็นสีเทามาตั้งแต่กู cypher กูซัดมึงดับไปสู่คติขยี้มึงตายง่ายๆเดี๋ยวพวกกูไม่ต้องเปิด ulti กระชากวิญญาณออกมาแต่เมื่อมึงหลับสนิทถ้าปากมึงหุบไม่ได้กูสตีนกูไปปิดเองเอ้ยถึงแกไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกูหรือเปล่าเพราะโดนกูเล่นจริงๆจังๆหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าเสียงใจยันอวกาศแต่ไปไกลแบบทั่วโลกกำลังใจผู้สัตว์ประหลาดกูส่งมึงกลับไปโยมโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค Hands up bad bitch ใส่สูทกูไม่ได้ใส่ช็อปได้ชื่อนั่นสำคัญกูใช้สติให้มันได้มากกว่าเชลมกูไม่ต้องทำความดีผู้หวังให้คนนั้นคอยมาชมอีโก้พวกกูไม่เยอะแต่กูจะสู้ไม่หลังจะจนและคำสุดท้ายก็เหมือนทุกวันไม่ว่ายังไงพวกเราก็คนไม่ว่าจะไหนๆก็ไม่มีใครจะให้กูร้อนแต่มีสิ่งหนึ่งที่กูไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมแพ้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
C9 C9
MTCB.
เอากับกูเพราะมึงคงยังไม่สุดไอ้พวกกูมาเป็นฝูงเดี๋ยวกูซัดด้วยหมัดปลาดุกไอ้อย่ามาเล่นกับกูกูไม่โคกูมาเพื่อบุกไอ้ซัดมึงกลับไปโลมึงคึกคักกูยังไม่หยุดไอ้ทำให้มึงต้องคาย ความมึงพร้อมกับน้ำตาที่กูทำเป็นสไตล์ให้พวกมึงอย่างล้านลาคำพวกมึงน้ำลายใจเอาห่างกูเป็นว่าสุดจนตากูลายเปรียบกับมึงมันยังคงธรรมดาแกงกูไม่แค่นี้ I with a whole right now กูอยากให้มึงเรียกมาดิ I meet the pole right now and I feel like banking not no bank sound พวกมึงมาเล่นผิดที่และที่นี่คือ home town แล้วกูเจ๋งจริงเดี๋ยวกูใจมายงชนเสียตัวติดดินเอาเป็นว่ากูจำบนแกงกูจะบินฟ้าตอนชีไม่ต้องลุ้นเพื่อนกูฆ่าแล้วเก็บทิ้งตัวกูสิ่งอยู่กับคนเขาบอกแกงกูมาอันตราย to the same ป้ามึงดีกูเอาไปขาย on my way ธุรกิจมึงคงสลาย not today ตัวกูคงมาลอยไม่ไหวมึงต้องได้ เอากับกูเพราะมึงคงยังไม่สุดไอ้พวกกูมาเป็นฝูเดี๋ยวกูซัดด้วยหมัดปลาดุกไอ้อย่ามาเล่นกับกูกูไม่คูกูมาเพื่อบุกไอ้ซัดมึงกลับไปรู้มึงคือคักกูยังไม่หยุดไอ้ทำให้มึงต้องขายความมึงพร้อมกับน้ำตาที่กูทำเป็นสไตล์ให้พวกมึงอย่างล้านลาคำพวกมึงน้ำลายใจเอาห่างกูเป็นว่าสุดจนตากูลายเปรียบกับมึงมันยังคงธรรมดาเราจะถือปืนเข้ามายิงจอไม่มีคำใดแล้วนอกจากคำว่ากระจอกไอ้อ้วนเราเจอมิดอยู่เพิ่งสโมกี้หรือว่ารักกี้เพโทนี่หรือเคยมานี่พวกกูบิ๊กโบ เดี๋ยวกูออกมาเป็นบิ๊กโชว์พวกมึงยังไม่รู้ stupid แปลว่าโง่และมึงเข้าไม่ตายเพราะพวกกูนะมีโลกูจะไม่อยากโชว์ใส่ขากูมือโปร เอ้ย มึงไม่รู้ซะแล้วไอ้เหี้ยแก๊งมึงแก๊งกูคนละชั้นเว้ยสัตว์จำไว้มึงอยากพูดเหรอไอ้เหี้ย สัตว์แค่นั้นแหละ เอากับกูเพราะมึงคงยังไม่สุดไอ้พวกกูมาเป็นฝูเดี๋ยวกูซัดด้วยหมัดปลาดุกไอ้อย่ามาเล่นกับกูกูไม่คูกูมาเพื่อบุกไอ้ซัดมึงกลับไปรู้มึงคือคักกูยังไม่หยุดไอ้ทำให้มึงต้องขายความมึงพร้อมกับน้ำตาที่กูทำเป็นสไตล์ให้พวกมึงอย่างล้านลาคำพวกมึงน้ำลายใจเอาห่างกูเป็นว่าสุดจนตากูลายเปรียบกับมึงมันยังคงธรรมดา
Hey, yeah. C9 เว้ย C9 C9 Bad bitch.
Mutu Bishiri.
For the poor man, bad bitch. Yeah, shut up.
คือว่าพวกกูไม่พร้อมอะ ไม่พร้อมแพ้
ให้กูออกข้างนอกเลย get rid อะมึงถอยไปก่อนเลยน้องกูเห็นหน้ามึงแล้ว fake shit Money on back สาวๆยังบอกว่า bad shit และชื่อข้างหลังกูซีนายสาวๆยังเข้ามาซัดดิกอะวันกูโกเชและเพื่อนกูมาดาวโตกันจะต่อให้ใหญ่แค่ไหนเชื่อพวกกูก็ซัดหมดและ every time หรือ all day มึงเดินเข้ามาให้กูกดและชื่อข้างหลังกูซีนายมึงจำเอาไว้ว่ารับจบกูไม่เอ่ยถึงแก๊งไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกูหรือเปล่าพอโดนกูเล่นจริงๆยังจังมึงหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าเสียงกูใกล้ยันอวกาศแต่ไปไกลแบบทั่วโลกกำจัดพวกสัตว์ประหลาดกูส่งมึงกลับไปโยมโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค
มึงจะตามกูทันได้ไงความเร็วกูเหนือซะยิ่งกว่าเจ็ตในตอนที่กูฝึกฝนตัวเองแต่ว่าพวกมึงยังเอาแต่เซ็ก กูเลือกจะพูดทุกอย่างให้มันเป็นจริงให้มากกว่าเท็จและกูอยู่เหนือเอามึงทุกอย่างไอสัตว์ไม่เชื่อมึงลองมาเช็คมึงช่วยดูตัวเองเทียกูเห็นยัง low class แต่มึงบอกกู wannabe แต่แก๊งกูติดชาร์จก็เมียมึงชอบกูอ่ะอุ้ยปากกูติดร้ายขอโทษจริงๆนะเว้ยที่เมียมึงติดชาร์จ
ไม่ต้องไปถามว่าสดยังไงเชื่อตอนนี้ก็ดูเอาแต่ว่าพวกมึงกระจอกไอ้สัตว์อันนี้คงไม่ต้องเดาจำต้องบอกกูไม่หล่อแต่สาวสาวมึงยังให้กูเอาแล้วถ้วยรางวัลกู gold chain กูไม่เคยเปลี่ยนเป็นสีเทาแต่งกู cypher กูใส่มึงดับไปสู่คติขยี้มึงตายง่ายๆเดี๋ยวพวกกูไม่ต้องเปิด ulti กระชากวิญญาณออกมาแต่เมื่อมึงหลับสนิทถ้าปากมึงหุบไม่ได้กูสติกูไปปิดเองเอ้ยถึงแกไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกลัวหรือเปล่าเพราะโดนกูเล่นจริงๆจังๆมึงหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าจริงใจเอาอากาศแต่ไปไกลแบบทั่วโลกกันแต่ผู้สับประหลาดกูส่งมึงกลับไปโยมโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค Put your hands up bad bitch ใส่สูทกูไม่ได้ใส่ช็อปได้ชื่อนั่นจำคำกูใช้สติให้มันได้มากกว่าเชลมกูไม่ต้องทำความดีผู้หวังให้คนนั้นคอยมาชมอีโก้พวกกูไม่เยอะแต่กูจะสู้ไม่หลังจะชนและคำสุดท้ายก็เหมือนทุกวันไม่ว่ายังไงพวกเราก็คนไม่ว่าจะไหนๆก็ไม่มีใครจะให้กูร้อนแต่มีสิ่งหนึ่งที่กูไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมแพ้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
C9 C9 เอากับกูเพราะมึงคงยังไม่สุดไอ้พวกกูมาเป็นฝูงเดี๋ยวกูซัดด้วยหมัดปลาดุกไอ้อย่ามาเล่นกับกูกูไม่คูกูมาเพื่อบุกไอ้ซัดมึงกลับไปโลมึงคือคักกูยังไม่หยุดไอ้ทำให้มึงต้องคายความมึงพร้อมกับน้ำตาที่กูทำเป็นสไตล์ให้พวกมึงอย่างล้านลาคำพวกมึงน้ำลายใจเอาห่างกูเป็นว่าซิจนตากูลายเปรียบกับมึงมันยังต้องธรรมดาแกงกูไม่แค่นี้
MTCB. MTCB.
I with a whole right now กูอยากให้มึงเรียกมาดิ I meet the pole right now and I feel like banking not no bank sound พวกมึงมาเล่นผิดที่และที่นี่คือ home town แล้วกูเจ๋งจริงเดี๋ยวกูใจมายงชนเสียตัวติดดินเอาเป็นว่ากูจำบนแกงกูจะบินฟ้าตอนชีไม่ต้องลุ้นเพื่อนกูฆ่าแล้วเก็บทิ้งตัวกูสิ่งอยู่กับคนเขาบอกแกงกูมาอันตราย
MTCB.
to the same ป้ามึงดีกูเอาไปขาย on my way ธุรกิจมึงคงสลาย not today ตัวกูก็มาลอยไม่ไหวมึงต้องได้เอากับกูเพราะมึงคงยังไม่สุดไอ้พวกกูมาเป็นฝูงเดี๋ยวกูซัดด้วยหมัดปลาดุกไอ้อย่ามาเล่นกับกูกูไม่คูกูมาเพื่อบุกไอ้ซัดมึงกลับไปโลมึงคือคักกูยังไม่หยุดไอ้ทำให้มึงต้องคายความมึงพร้อมกับน้ำตาที่กูทำเป็นสไตล์ให้พวกมึงอย่างล้านลาคำพวกมึงน้ำลายใจเอาห่างกูเป็นว่าซิจนตากูลายเปรียบกับมึงมันยังต้องธรรมดาเราต้องถือปืนเข้ามายิงจอไม่มีคำใดแล้วนอกจากคำว่ากระจอกไอ้อ้วนเราเจอมิดอยู่เพิ่งสโมกี้หรือว่ารักกี้เพโทนี่หรือเคยมานี่พวกกูบิ๊กโบอ่ะเดี๋ยวกูออกมาเป็นบิ๊กโชว์พวกมึงยังไม่รู้
MTCB. MTCB.
stupid แปลว่าโง่และมึงคำไม่ตายเพราะพวกกูนะมีโล
เฮ้ยเล่นอยู่อย่าเข้ามันตีกันเอง
กูจะไม่อยากโชว์ใส่ขาพวกมือโปร
MTCB.
เอ้ย มึงไม่รู้ซะแล้วไอ้เหี้ยแก๊งมือแก๊งกูคนละชั้นเว้ยสัตว์จำไว้อยากพูดเหรอไอ้เหี้ย สัตว์แค่นั้นแหละ เอากับกูเพราะมึงคงยังไม่สุดไอ้พวกกูมาเป็นฝูงเดี๋ยวกูซัดด้วยหมัดปลาดุกไอ้อย่ามาเล่นกับกูกูไม่คูกูมาเพื่อบุกไอ้ซัดมึงกลับไปรู้มึงคือคักกูยังไม่หยุดไอ้ทำให้มึงต้องตายความมึงพร้อมกับน้ำตาที่กูทำเป็นสไตล์ให้พวกมึงอย่างล้านลาคำพวกมึงน้ำลายใจเอาห่างกูเป็นว่าสู้จนตากูลายเปรียบกับมึงมันยังต้องธรรมดา
MTCB. MTCB.
Yeah. C9 เว้ย
C9 C9 Bad bitch
Mucho
for the poor man bad bitch yeah.
Yeah.
Shut up.
คือว่าพวกกูไม่พร้อมอ่ะ ไม่พร้อมแพ้
ให้กูออกข้างนอกเลย get rid อะมึงถอยไปก่อนเลยน้องกูเห็นหน้ามึงแล้ว fake shit Money on back สาวๆยังบอกว่า bad shit และชื่อข้างหลังกู C9 สาวๆยังเข้ามาซัดดิกอะวันกูโกเชและเพื่อนกูมาดาวโตกันจะต่อให้ใหญ่แค่ไหนเชื่อพวกกูก็ซัดหมดและ every time หรือ all day มึงเดินเข้ามาให้กูกดและชื่อข้างหลังกู C9 มึงจำเอาไว้ว่ารับจบกูไม่เอ่ยถึงแกไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกูหรือเปล่าเพราะโดนกูเล่นจริงๆจังๆหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าเสียงกูใกล้ยันอวกาศแต่ไปไกลแบบทั่วโลกกำลังใจผู้สัตว์ประหลาดกูส่งมึงกลับไปโยมโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค
แล้วมึงจะตามกูทันได้ไงความเร็วกูเหนือซะยิ่งกว่าเจ็ตในตอนที่กูฝึกฝนตัวเองแต่ว่าพวกมึงยังเอาแต่เซ็กกูเลือกจะพูดทุกอย่างให้มันเป็นจริงให้มากกว่าเท็จและกูอยู่เหนือเอามึงทุกอย่างไอสัตว์ไม่เชื่อมึงลองมาเช็ค
งั้นมึงช่วยดูตัวเองที
กูเห็นยัง low class แต่มึงบอกกู wannabe แต่แก๊งกูติดชาร์จก็เมียมึงชอบกูอ่ะวิปากกูติดร้ายขอโทษจริงๆนะเว้ยที่เมียมึงติดชาร์จ
ไม่ต้องไปถามว่าสดแค่ไหนเชื่อตอนนี้ก็ดูเอาแต่ว่าพวกมึงกระจอกไอ้สัตว์อันนี้คงไม่ต้องเดาจำต้องบอกกูไม่หล่อแต่สาวสาวมึงยังให้กูเอาแล้วถ้วยรางวัลกู gold chain กูไม่เคยเปลี่ยนเป็นสีเทาสะบัดน้ำแต่งกูไซเฟอร์กูไซมึงดับไปสู่คติขยี้มึงตายง่ายๆเดี๋ยวพวกกูไม่ต้องเปิดอันติกระชากวิญญาณออกมาแต่เมื่อมึงหลับสนิทถ้าปากมึงหุบไม่ได้กูสตีนกูไปปิดเองเอ้ยถึงแกไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกูหรือเปล่าเพราะโดนกูเล่นจริงๆจังๆหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าเสียงกูใกล้ยันอวกาศแต่ไปไกลแบบทั่วโลกกำลังใจผู้สัตว์ประหลาดกูส่งมึงกลับไปโยมโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค
Hands up bad bitch
ใส่สูทกูไม่ได้ใส่ช็อปได้ชื่อได้นำจากคำกูใช้สติให้มันได้มากกว่าเชลมกูไม่ต้องทำความดีผู้หวังให้คนนั้นคอยมาชมอีโก้พวกกูไม่เยอะแต่กูจะสู้ไม่หลังจะชนและคำสุดท้ายก็เหมือนทุกวันไม่ว่ายังไงพวกเราก็คนเหี้ยไหนๆก็ไม่มีใครจะให้กูร้อนแต่มีสิ่งหนึ่งที่กูไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมแพ้ไอ้เหี้ย
ไม่ว่า
ไอ้สัตว์
C9 สีนายเอากับกูเพราะมึงคงยังไม่สุดไอ้พวกกูมาเป็นฟูเดี๋ยวกูซัดด้วยหมัดปลาดุกไอ้อย่ามาเล่นกับกูกูไม่คูกูมาเพื่อบุกไอ้ซัดมึงกลับไปโลมึงคือคักกูยังไม่หยุดไอ้ทำให้มึงต้องขายความมึงพร้อมกับน้ำตาที่กูทำเป็นสไตล์ให้พวกมึงอย่างล้านลาคำพวกมึงน้ำลายใจเอาห่างกูเป็นว่าสู้จนตากูลายเปรียบกับมึงมันยังคงธรรมดาแกงกูไม่แค่นี้
MTCB. MTCB.
I with a whole right now กูอยากให้มึงเรียกมาดิ I meet the pole right now and I feel like banking not no bank sound พวกมึงมาเล่นผิดที่และที่นี่คือ home town แล้วกูเจ๋งจริงเดี๋ยวกูใจมายงชนเสียตัวติดดินเอาเป็นว่ากูจำบนแกงกูจะบินฟ้าต่อชีไม่ต้องลุ้นเพื่อนกูฆ่าแล้วเก็บทิ้งตัวกูสิ่งอยู่กับคนเขาบอกแกงกูมาอันตราย
MTCB.
to the same ป้ามึงดีกูเอาไปขาย on my way ธุรกิจมึงคงสลาย not today ตัวกูคงมาลอยไม่ไหวมึงต้องได้เอากับกูเพราะมึงคงยังไม่สุดไอ้พวกกูมาเป็นฟูเดี๋ยวกูซัดด้วยหมัดปลาดุกไอ้อย่ามาเล่นกับกูกูไม่คูกูมาเพื่อบุกไอ้ซัดมึงกลับไปรู้มึงคือคักกูยังไม่หยุดไอ้ทำให้มึงต้องขายความมึงพร้อมกับน้ำตาที่กูทำเป็นสไตล์ให้พวกมึงอย่างล้านลาคำพวกมึงน้ำลายใจเอาห่างกูเป็นว่าสู้จนตากูลายเปรียบกับมึงมันยังคงธรรมดาแล้วก็ถือปืนเข้ามายิงจอไม่มีคำใดแล้วนอกจากคำว่ากระจอกไอ้อ้วนเราเจอมิดอยู่ปืนสโมกี้หรือว่ารักกี้เฟโทนี่หรือเคยมานี่พวกกูบิ๊กโบอ่ะเดี๋ยวกูออกมาเป็นบิ๊กโชว์พวกมึงยังไม่รู้
MTCB. MTCB.
stupid แปลว่าโง่และมึงเข้าไม่ตายเพราะพวกกูนะมีโลกูจะไม่อยากโชว์ใส่ขากูมือโปร
MTCB.
เอ้ย มึงไม่รู้ซะแล้วไอ้เหี้ยแก๊งมือแก๊งกูคนละชั้นเว้ยสัตว์จำไว้มึงอยากพูดเหรอไอ้เหี้ยสัตว์แค่นั้นแหละเอากับกูเพราะมึงคงยังไม่สุดไอ้พวกกูมาเป็นฟูเดี๋ยวกูซัดด้วยหมัดปลาดุกไอ้อย่ามาเล่นกับกูกูไม่คูกูมาเพื่อบุกไอ้ซัดมึงกลับไปโลมึงคือคักกูยังไม่หยุดไอ้ทำให้มึงต้องขายความมึงพร้อมกับน้ำตาที่กูทำเป็นสไตล์ให้พวกมึงอย่างล้านลาคำพวกมึงน้ำลายใจเอาห่างกูเป็นว่าสู้จนตากูลายเปรียบกับมึงมันยังคงธรรมดา
MTCB. MTCB.
อ่ะ
Nếu mày đủ bản lĩnh, mày có dám solo với tao một trận không?